สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง PLODNEE นะครับสำหรับวันนี้ก็มีข่าวดีนะครับ ก็จะมาแจ้งให้กับทุกท่านได้รับทราบกันอีกแล้วนะครับ หากท่านใดนะครับ อยู่ประกันสังคมมาตรา สามสิบเก้า และ สี่สิบ กลุ่มนี้นะครับ ถือว่าโชคดีสุดๆไปเลยนะครับ ได้รับเงิน ห้าพัน บาทไปใช้ก่อนใครนะครับ เดี๋ยวไปติดตามรับชมกันนะครับ ว่าจะเป็นท่านหรือไม่นะครับ ที่จะได้รับเงินงวดแรกก่อนคนอื่นนะครับ ก่อนอื่นก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ หากคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากช่วยแชร์เพื่อนท่านดูเยอะๆนะครับ ใครมีข้อสงสัยอะไรก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับ สำนักงานประกันสังคมนะครับ เตรียมโอนเงินเยียวยา ห้าพัน บาท ให้กับกลุ่มผู้ประกันตนมาตรา สี่สิบ ตามเลขบัตรประชาชนนะครับ สามารถตรวจสอบสิทธิ์ได้ที่เว็บไซต์ของประกันสังคมนะครับ จากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิดในประเทศไทยนะครับทำให้มีการประกาศล็อกดาวน์ส่งผลให้แรงงานในพื้นที่สีแดงเข้มได้รับผลกระทบนะครับ โดยก่อนหน้านี้สำนักงานประกันสังคมนะครับ ได้มีการโอนเงินเยียวยานะครับ ให้กับกลุ่มผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม ไปแล้วนะครับ ผ่านบัญชีพร้อมเพย์ที่ผูกกับเลขบัตรประชาชนนะครับ ส่วนผู้ที่ตกหล่นนะครับ ได้รับสิทธิ์แต่เงินยังไม่เข้านั้นนะครับ ให้รีบตรวจสอบผูกบัญชีเรียบร้อย จะมีการโอนเงินเยียวยาให้กับผู้ที่ตกหล่นทุกวันศุกร์นะครับ สำหรับผู้ประกันตนมาตรา สามสิบเก้า และก็มาตรา สี่สิบ นะครับ นางสาวรัตดาแซ่ลีโฆษกสำนักงานประกันสังคมกระทรวงแรงงานได้กล่าวว่าสำนักงานประกันสังคมจะทยอยโอนเงินเยียวยาจำนวน ห้าพัน บาท ให้กับกลุ่มผู้ประกันตนมาตรา สามสิบเก้า พื้นที่สีแดงเข้ม สิบสาม จังหวัดก่อนในวันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคมนี้ ซึ่งมีผู้ประกันตนอยู่จำนวน หนึ่งจุดเจ็ด ล้านคนนะครับพร้อมกันนี้ยังขอให้ประชาชนไปผูกพร้อมเพย์กับบัตรประชาชน เพราะถ้าไม่ผูกจะทำให้ไม่สามารถโอนเงินได้นะครับ ส่วนผู้ประกันตนมาตรา สี่สิบ ประกันสังคมจะเริ่มโอนเงินในช่วงวันที่ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก สิงหาคมนี้นะครับ โดย สิบสาม จังหวัดแรกจะได้รับเงินก่อนนะครับ ถัดจากนั้นก็จะเป็น สิบหก จังหวัดสีแดงเข้มนะครับและสำหรับผู้ประกันตนมาตรา สี่สิบ นะครับ ที่จะได้รับเงินเยียวยาในวันที่ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก สิงหาคม สองห้าหกสี่ นี้ มี สอง กลุ่มดังนี้นะครับ หนึ่ง ผู้ประกันตนใน สิบ บวก สาม จังหวัดก็คือ เพิ่มฉะเชิงเทราชลบุรีและอยุธยานะครับ จังหวัดสีแดงเข้มที่มีสถานะเป็นผู้ประกันตนและจ่ายเงินสมทบภายในวันที่สามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองห้าหกสี่ หรือสมัครภายใน สามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองห้าหกสี่ และชำระเงินสมทบงวดแรกภายในวันที่ สิบ สิงหาคม สองห้าหกสี่ นะครับ ส่วนกลุ่มที่สองนะครับก็คือ สิบหก จังหวัดสีแดงเข้ม ที่สมัครและจ่ายเงินสมทบงวดแรกนะครับภายในวันที่ สาม สิงหาคม สองห้าหกสี่ นะครับ จังหวัดฉะเชิงเทราชลบุรีอยุธยานะครับที่สมัครช่วงวันที่ สี่ถึงยี่สิบสี่ สิงหาคม สองห้าหกสี่ นะครับ รอระบบประมวลผลจ่ายนะครับที่ชัดเจนอีกครั้งนะครับ และสำหรับผู้ประกันตนมาตรา สี่สิบ นะครับสำนักงานประกันสังคมได้กำหนดวันโอนเงินเยียวยาจำนวน ห้าพัน บาทแล้วนะครับโดยกำหนดการโอนเงินนะครับตามเลขบัตรประจำตัวประชาชนดังนี้นะครับ วันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคมนะครับโอนเงินมาตรา สี่สิบ จำนวน สิบสาม จังหวัดแรกนะครับเรียงตามหมายเลขนำหน้าบัตรประชาชนเลขที่ สิบ ถึง สิบหก นะครับ วันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคมนะครับเรียงตามหมายเลขบัตรประชาชนหมายเลข สิบเจ็ด ถึง สามสิบสี่ นะครับ วันที่ ยี่สิบหก สิงหาคมนะครับเรียงตามหมายเลขนำหน้าบัตรประชาชนหมายเลข สามสิบห้า ถึง แปดสิบเก้า นะครับ และวันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคมนะครับโอนเงินมาตรา สามสิบเก้า และมาตรา สี่สิบ จำนวน สิบหก จังหวัดหลังนะครับแต่ยังไม่ได้ระบุนะครับก็ต้องรอติดตามข่าวสารต่อไปนะครับสำหรับท่านใดนะครับที่ได้ฟังคลิปนี้แล้วนะครับก็หยิบบัตรประจำตัวประชาชนท่านขึ้นมาดูได้เลยนะครับว่าท่านจะเป็นกลุ่มแรกหรือไม่นะครับที่ได้รับเงินเยียวยาจำนวน ห้าพัน บาทก่อนใครนะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับจะได้รับทราบข้อมูลข่าวสารอย่างทันท่วงทีนะครับและหากมีความคืบหน้าก็จะนำมาแจ้งให้กับทุกท่านได้รับทราบนะครับ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณที่ติดตามรับชมครับสวัสดีครับ